ไม่เมาด้วยไม่เมาเมื่อไหร่
ขอบุค่านิดนึง
อ่าข้างหลังค่ะข้างหลัง
ไปถอยครับเปิดครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ถอยเลยครับถอยเลยถอยเลย
ไปแล้วไปแล้วหมดไปแล้วไปโชว์โชว์
พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
ท้องแขนนะ
โทษโทษโทษพี่ โอ้ยอย่าเพิ่งมาพี่อย่าเพิ่งมาเฮ้ไปถอย
ฟ้อนต้อนรับขณะนี้นะคะเป็นการฟ้อนร่องช้างตำนานเจ้าแม่งาเขียวเจ้า
เจ้า สั่งให้ทานเอางาเขียวเที่ยวมา ออกโม สามที่ดา ให้พลาดคอยเจ้า
ถึงพระลอลืมเลือนเพื่อนแพงสนิท ถึงกามนิตลืมยุพาวาสิกขี ถึงพระนนท์ลืมนิยมพรหมยันตี ถึงคาวีลืมขวัญจันสุดา
ไปกันยาวเลย
ครับครับครับกราบเรียนท่านนายกครับก็ในส่วนของ ที่ตั้งนะครับก็ตั้งอยู่ที่ ดอนศรีชุมนะครับอำเภอดอกคำใต้นะครับซึ่งห่างจากตัวเมืองอยู่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับซึ่งถ้าถ้าดูจากเส้นทางนะครับปัจจุบันเนี่ย ประชาชนก็จะจะอาศัยท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายนะครับทำ พี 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 หรือไม่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ให้ศึกษาขีดความสามารถของท่าอากาศยานข้างเคียงนะครับรวมทั้งให้มีการ Aviation Hub ที่จะเกิดขึ้นในส่วนของการพัฒนา น่านนครด้วยผมขออนุญาตมามาที่ บอร์ดนี้นะครับ ก็ในส่วน ตรงนี้นะครับ ทาง กรมท่าอากาศยานเนี่ยหลังจากได้ศึกษาเสร็จเนี่ยก็ได้มีข้อคิดเห็นนะครับ
ครับ พูดพูดใช่ไหมพูดชาวบ้าน พูดได้เลยได้เลยครับได้ครับให้เราพูดเลยไหม
เรียนเชิญค่ะ
พี่น้องชาวดอกคำใต้จังหวัดพะเยาทุกท่านครับ ดีใจนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาเยือนจังหวัดนี้ ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านธรรมนัส พรหมเผ่าซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับพร้อมด้วยท่านสสที่ได้ให้ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น วันนี้เรามาอยู่ที่นี่เรามาดูความเป็นไปได้ในการที่เราจะศึกษา สร้างสนามบิน ที่จังหวัดพะเยาครับ พวกท่านถ้าเกิดติดตาม นโยบายของ รัฐบาลเราหลายๆเรื่องนะครับหนึ่งในเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือ ยกระดับเมืองรองให้เป็นเมืองหลักนะครับ ปัจจัยสำคัญในการที่จะทำให้เมืองรองเป็นเมืองหลักได้ ก็คือเรื่องของการคมนาคม สนามบิน เป็นองค์ประกอบสำคัญที่สุดองค์ประกอบหนึ่งครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้นะครับก็มาอยู่ที่นี่ด้วยท่าน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ ก็ต้องมาศึกษากันให้ดีเพราะนอกจากว่ามันจะมาที่นี่แล้ว ได้เห็นรอยยิ้มมีความประทับใจในการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากพี่น้องประชาชนชาวดอกคำใต้และชาวพะเยาทุกท่าน แต่เราก็ต้องคำนึงถึง ผลประโยชน์ การลงทุนที่ต้องคุ้มค่ากับการสร้างสนามบินแต่ยืนยันนะครับจะพยายามเต็มที่ใช้หลักการใช้เหตุผลทางเศรษฐศาสตร์เพื่อที่จะมาศึกษาความเป็นไปได้ ในการสร้างสนามบินแห่งที่นี่ครับ ทราบมาว่าจังหวัดนี้ พี่น้องประชาชนที่นี่ มีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงาม มี เพิ่งครั้งแรกที่ได้เห็นดอกคำใต้เข้ามาถึงก็เห็นเลยว่าทักก่อนว่านี่คือดอกอะไรสวยจังนะครับ ก็มีอาหารการกินที่ดีนะครับมีสถานท่องเที่ยวที่มากมาย ผมเชื่อว่าองค์ประกอบในการยกระดับจากเมืองรองให้เป็นเมืองหลักเนี่ยมีพร้อมอยู่แล้วนะครับก็เป็นหน้าที่รัฐบาลที่ต้องสนับสนุน ให้พี่น้องประชาชนคนไทย ในขณะนี้เนี่ยให้มาเที่ยวที่นี่เยอะขึ้น ให้มีความต้องการในการที่จะเดินทางมาที่นี่มากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะรองรับความเป็นไปได้ในการที่จะ สร้างสนามบินแห่งนี้นะครับก็ขอให้อดใจหน่อยขอให้มีความอดทนนิดนึงนะครับเราจะได้มีการศึกษากันอย่างรอบคอบใช้เงินภาษีที่พี่น้องประชาชนจ่ายมาให้เหมาะสมผมเชื่อครับว่าท่านรัฐมนตรีสุริยะท่านรัฐมนตรีธรรมนัสเองก็อยากให้ที่นี้เกิดขึ้นมาได้นะครับก็ดีใจวันนี้ที่ได้มาพบปะกันวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะ พะเยามาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรักถ้าได้รู้จักขอให้ท่านหลงรักพะ
เสียงพี่น้องคนพะเยาครับหมู่เฮายังได้สนามบินครับ
ค่ะ นี่ก็คือ ดิฉันประทับใจนะคะที่ท่านบอกว่าจะทำให้เมืองรองนะคะได้ ได้เป็นที่น่าสนใจขึ้นมานั่นก็ที่ท่านบอกเรามาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นแต่การที่จะทำให้ภาษีประชาชนนั้น มีความคุ้มค่านั่นก็ต้องมีการศึกษาให้รอบคอบนะคะตรงนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าขอเสียงด้วยจ้า รักท่านนายกขอเสียงด้วยจ้า ค่ะอย่าลืมพะเยานะคะท่าน
ครับขอเสียงปรบมือกับท่านนายกอีกครั้งครับ
ขอกราบขอบพระคุณค่ะ เชิญท่านตำรวจหญิงวชิราภรณ์ชัยวงศ์เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์งานจิตอาสาตามแนวพระราชดำริและกิจการพลเรือนกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสองค่ายยานีเมืองได้รับเกียรติทำหน้าที่พิธีกรวันนี้ค่ะ
ครับกับผมครับนิรันดร์ชุมพงศ์ครับปลัดเทศบาลตำบลพะยาอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาครับสวัสดีครับ
ค่ะ
นำเสนอนะครับในเรื่องของการที่จะ นำเสนอสนามบินพะเยาแห่งนี้นะครับพวกเรานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความกรุณานะครับที่จะได้นำเสนอข้อมูลตรงนี้นะครับเป็นสนามบินพะเยานะครับเป็นสิ่งที่พวกเรานะในรอคอยนะครับสำหรับคนพะเยา ดอกคำใต้เมืองคนงามวัฒนธรรมหลากหลาย มากมายหัตถกรรม พระธาตุงามจอมไทย ร่องช้างแหล่งอาศัยบ้านน้ำใจชาวประชาครับ
อ่ะเอาปรบมือเป็นจังหวะไปด้วยกันจ้า
โอเคนะ ครับ ด้านนี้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  สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 ครับ ครับ สนามบินครับ สนามบินครับผม